นี้
แต่วันนี้ก็มีข่าวอีกข่าวหนึ่งก็คือเริ่มมีกระบวนการของการซื้อขาย
เหรอครับ
นะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือว่าแลกเป็นเงินสดเอาสิทธิ์ไปซื้อขายกันนะครับหักลบที่
อืม โอ้
10% 20% นะครับ
โอ
แล้วตัว้เองก็ได้เงินสดไป อันนี้เกิดจากการที่มีคนไปลงทะเบียนเป็นร้านค้า
อืม
นะครับ แต่ไม่ได้เป็นร้านค้าจริง อันนี้มีการจับไปแล้วนะครับ3รายด้วยกัน
ครับ โอ้นี่ต้องเตือนกันเลยนะ
นะฮะ อันนี้ต้องเตือนกันเลยโทษหนักนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือค่าปรับก็สูงอยู่นะฮะ
ครับ ครับ
ไม่คุ้มแน่นอนนะครับ
ถ้าถูกจับได้นี่ต้องเตือนคุณผู้ชมด้วยนะครับถูกจับได้นอกจากโทษทางกฎหมายแล้วท่านจะถูกตัดสิทธิ์กับโครงการรัฐทุกโครงการเลยนะครับจะติดแบล็คลิสต์เลยนะฮะ
นะ ครับผม นะฮะ ครับผม
ก็ทางเมื่อเช้านี้ผมเห็นท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านสันติปิยทัศน์ก็ลงพื้นที่ไปเหมือนกันท่านก็กำกับดูแลสคบ
ครับ
ท่านก็บอกว่าอย่านะร้านค้าช่วงนี้อย่าใช้โอกาสนะครับเอาเปรียบผู้บริโภคถ้ามีการร้องเรียนมาจากพี่น้องประชาชนเนี่ยโทรมาได้เลยสายด่วน1166นะครับแล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
ครับผม ครับผม นะฮะก็เป็นสิทธิที่จะใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็ขอให้เป็นไปแบบนั้น
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็รอบใหม่เนี่ยเดี๋ยวร้านค้าคุณยังมีสิทธิ์ลงทะเบียนนะเพราะเมื่อเช้าผมไปใช้จ่ายข้างๆกัน
นะครับ ครับ
ไม่ได้ลงทะเบียนคนละครึ่งเห็นบรรยากาศแตกต่างเลย
แตกต่างเลย
เพราะว่าร้านที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเนี่ยโอ้ดูรอต่อคิวกันยาว
คึกคักเลยนะคึกคัก
คึกคักครับส่วนร้านข้างๆไปถามแล้วโอ้พี่ไม่มีเวลาไปลงทะเบียนเลยน้องเขาบอกว่าเดี๋ยวเห็นแบบนี้ต้องรีบไปลงละ
ครับผม
ก็ไปลงทะเบียนนะครับถึงวันที่19ธันวายังพอมีโอกาสยังพอมีเวลาเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวก็ต่อนนี้จะเป็นลอยกระทงก็จะมีกิจกรรมต่างๆเข้ามามีอีเวนต์ต่างๆก็คอยรับทรัพย์กันได้สำหรับร้านค้า
ครับผม
ที่สำคัญร้านค้าเองอย่าลืมนะครับจะเริ่มลงทะเบียนเข้าสู่ Food Delivery Up Skill ตัวเองขายออนไลน์ได้ด้วย
ครับผม
3 พฤศจิกายนเป็นต้นไปแล้วก็คิดว่าเราจะได้สั่งออนไลน์นี่แหละใช้คนละครึ่งพลัสออนไลน์วันที่7พฤศจิกายนอาจารย์
ครับผมนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างเร็ว
สะดวกมาก